คุณผู้ชมคะเป็นที่น่าสังเกตอย่างมากนะคะว่าสำหรับคนต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศไทยสักระยะหนึ่งมักจะพูดภาษาไทยเก่งมากค่ะเคล็ดลับของพวกเขาเวลาเรียนรู้ในการพูดภาษาไทยอยู่ตรงไหนบางคนที่คุณวิภาปิ่นแก้วผู้สื่อข่าวของไทยPBS ได้พูดคุยด้วยบอกว่าไม่ต้องกังวลว่าภาษาไทยจะถูกกลืนนะคะในการเดินหน้าเข้าสู่ประชาคม Asean เพราะว่าที่จริงแล้วภาษาไทยมีคุณค่าอย่างมากในเชิงเศรษฐกิจในประชาคม Asean ค่ะ
การกล่าวทักทายลูกค้าของดา ลูกจ้างขายหมูสะเต๊ะชาวกะเหรี่ยง สื่อสารด้วยภาษาไทยมากว่า 20 ปี เธอฝึกภาษาไทยด้วยการพูดตามตัวละครในโทรทัศน์ตั้งแต่เด็ก เธอบอกว่านี่เป็นข้อได้เปรียบที่ทำให้เธอมีโอกาสทำงานสบายกว่าคนที่พูดภาษาไทยไม่ได้
ทุกวันนี้หนูก็เข้ามาอยู่กับแฟนกับลูก คือย้ายมาอยู่ที่นี่มาหากินที่นี่ คือ หากินเราก็ทำงานขายของอะไรอย่างเงี้ยไปอะค่ะรายได้ดีมีเงินใช้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้อนาคตดีขึ้น ลูกก็สบายแม่ก็สบายกว่าเดิมเยอะเพราะจาก ไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาอยู่ที่นี่ก็ดีขึ้นสบายขึ้น
แดเนียล ชาวแคนาดาที่หลงไหลเสน่ห์ประเทศไทย ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กว่า 15 ปี เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่พูดภาษาไทยจากรายการโทรทัศน์ การใช้ชีวิตประจำวันที่เมืองไทย คือห้องเรียนสอนภาษาไทยของแดเนียล แดเนียลมองว่าการก้าวเข้าสู่ประชาคม Asean ปีหน้า ภาษาไทยจะไม่ถูกกลืนหายไป เพราะประเทศไทยเป็นแหล่งอาชีพที่สำคัญสำหรับคนใน Asean แรงงานต้องสื่อสารเป็นภาษาไทย สำหรับแดเนียล การฝึกพูดภาษาต่างประเทศไม่ใช่เรื่องยาก ขณะนี้เขาพูดได้แล้ว 4 ภาษา คืออังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน และไทย และขณะนี้กำลังฝึกพูดภาษาเมียนมาและเวียดนาม เพื่อใช้ทำธุรกิจ
ชาวต่างชาติที่อยู่เมืองไทย ถ้าเราเปรียบเทียบ ชาวต่างชาติที่พูดภาษาไทยได้ กับชาวต่างชาติที่พูดไม่ได้ ชาวต่างชาติที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็พูดไทยได้ ผมคิดว่าเขา มีความรู้ เกี่ยวกับประเทศไทยเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีมากกว่า คนที่พูดแต่นิดเดียวหรือไม่ได้ซึ่งถ้าเราจะไปเรียนภาษาประเทศเพื่อนบ้าน จะเป็นประตูที่ให้เราเข้าไปเรียนรู้ถึงความคิดแล้ววัฒนธรรมประวัติศาสตร์ ของประเทศนั้นไม่ใช่แค่ภาษาอย่างเดียวนะครับภาษาเป็นเครื่องมือที่ให้เราสื่อสารแล้วก็เรียนรู้ถึงความเป็นประเทศนั้นจะเป็นยังไง
การเปิดประชาคม Asean ภาษาเป็นหัวใจสำคัญ เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ Asean เลขาธิการราชบัณฑิตยสถานระบุว่า แม้ต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสาร แต่ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ คนไทยควรให้ความสำคัญ และใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ซึ่งขณะนี้ราชบัณฑิตยสถานเตรียมจัดทำสื่อเพื่อให้ประชาชนเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ภาษาใน Asean
หน่วยงานนี้มีหน้าที่หลักในการอนุรักษ์ภาษาไทย แล้วก็ส่งเสริมภาษาไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติ แต่เมื่อเราเข้าสู่ประชาคม Asean เนี่ยบทบาทหนึ่งของราชบัณฑิตยสถานในการที่จะสร้างองค์ความรู้ เราก็ได้จัดทำโครงการภาษาและวัฒนธรรม Asean ดำเนินการมาได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ มีผู้ทรงคุณวุฒิจาก ภาคต่างๆเข้ามาช่วยกัน ที่จะเขียนมาจัดทำเนื้อหาองค์ความรู้เพื่อจะนำไปทำเป็นสื่อต่างๆ
ราชบัณฑิตยสถานเล็งเห็นถึงความสำคัญของการใช้ภาษาไทย จึงจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ 29 กรกฎาคมขึ้นทุกปี ปีนี้เน้นที่การสื่อสารภาษาไทยของสื่อมวลชน นำเสนอในรูปแบบรายการ สัมภาษณ์บุคคลที่มีชื่อเสียง ให้เห็นถึงความสำคัญของภาษาไทย และนำไปใช้อย่างถูกต้อง เพราะสื่อมีบทบาทการทำงานสำคัญ เข้าถึงสังคมในวงกว้าง การใช้ภาษาอย่างถูกต้องของสื่อจะกลายเป็นต้นแบบที่ดีสำหรับการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารในประเทศไทย วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน